สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โค้ชนัทนะคะ ช่อง Healer by Nattanan Punsuk เก้าหนึ่งห้าเก้า นะคะ วันนี้ โค้ชนัทจะมาทำคลิป random ให้คุณกันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า <coughs> ตัวคุณโคตรอันตรายแค่ไหนในสายตาในสายตาศัตรูนะคะ คุณอันตรายแค่ไหนในสายตาของสัตว์ ของศัตรูคู่อริของคุณนะคะ อันตรายธรรมดาไม่ได้นะต้องโคตรอันตรายด้วยนะคะ <laughs> บางครั้งคนเราก็จะได้รู้จัก ตัวคุณก็ตอนที่ เขามาเป็นศัตรูคู่อริกับคุณนี่แหละ คุณอาจจะไม่ต้องใช้ความรุนแรงกับเขาก็ได้นะคะ คุณอาจจะนิ่มๆแต่ ลึก ดูเป็นอันตรายสำหรับเขา บางครั้งเขาอาจจะต้องมาขอประนีประนอมกับคุณก็ได้นะคะ <laughs> ชื่อโหดนะคะ <laughs> คุณโคตรอันตรายแค่ไหนในสายตาของศัตรูคู่อริ ใครกันนะที่มาตั้งตัวเป็นศัตรูคู่อริกับคุณคะชาวแรนดอมในครั้งนี้ เรามาดูพลังงานของคุณก่อนสัก ห้าใบนะคะ ดูพลังงานของคุณห้าใบ ถ้าพลังงานมันตรงกับตัวคุณอยู่ในปัจจุบันนี้คลิปนี้อาจจะเป็นของคุณก็ได้นะคะ ถ้าไม่ตรง ถ้าไม่ดีต่อใจก็ทิ้งไปขออาจจะต้องดูกัน ในคลิปในครั้งหน้านะคะ มาดูพลังงานของชาวเรนดอมครั้งนี้ก่อนห้าใบนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ โอ้ The Magician พลังงานของคุณ The Magician สองเหรียญ <coughs> โอ้ เก้าถ้วย เก้าถ้วย โอ้ สิบเหรียญ โอ้โห พลังงานดีมากนะคะ <coughs> โอ้ The Star The Star มีทั้ง The Magician มี The Star นะคะ พลังงานของคุณ ในครั้งนี้นะคะ ชาวแรนดอมในครั้งนี้เหมือนคุณ เป็น คน มีทั้งธาตุดิน ธาตุน้ำ แล้วก็ The Star The Star เป็นพลังงานของ คนราศีกุมได้นะคะ แล้วก็ The Magician The Magician ราศีกัน ราศีเมถุน เป็นดาวพุธ เป็นดาวแห่งการเจรจาได้นะคะ คนพลังงานของคุณ ชาวเรนดอมในครั้งนี้ คุณอาจจะเป็นที่หนึ่ง ในด้านการใช้คำพูด การเจรจาการสื่อสาร คุณอาจจะเป็นครู ในสิ่งที่คุณถนัด คุณถนัดสิ่งใดก็ได้นะคะ แต่คุณจะเป็นผู้นำ ในสิ่งที่ คุณถนัดในสิ่งที่คุณเป็นนะคะ ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องทำงานทางด้านการสื่อสาร แต่คุณชอบสิ่งใด คุณจะลงลึก คุณจะเรียนรู้ คุณจะมุ่งมั่น เอาจริงเอาจังนะคะ ใน ในสิ่งที่คุณอยากรู้ อยากเห็นสิ่งใด คุณจะ เป็นผู้นำในศาสตร์ที่คุณเรียน ในสิ่งที่คุณอยากรู้อยากเห็นในสิ่งที่คุณเป็นตัวตนของคุณอยู่ในจุดไหนก็ได้นะคะ พลังงานของ The Magician พลังงานแห่ง ครูบาอาจารย์ที่คุณอาจจะศึกษาในศาสตร์แห่งหมอดู ศึกษาในศาสตร์ ของไพ่ ยิปซีก็ได้นะคะ เป็นไปได้หมดพลังงานของคุณในครั้งนี้นะคะ ชาวเรนดอมในครั้งนี้ สองเหรียญเหมือนคุณกำลัง balance นะ <laughs> ขอโทษ balance balance นะคะ balance พลังงานของคุณนะคะ คุณจะปรับเปลี่ยนพลังงานของคุณมีทั้งความ รัก ในตัวตนรักในผู้อื่น คุณอาจจะต้องเห็นคุณค่า รักก็ต้องมีขอบเขตทุกสิ่งนะคุณต้องปรับ เหมือนคุณต้องปรับพลังงานของคุณนะคะ การรัก จะให้กับสิ่งใดกับผู้คน มันต้องให้คนที่เห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณให้ด้วยนะ คุณอย่าไม่ให้พร่ำเพรื่อ คนที่ไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณเป็น คุณก็ อาจจะเลือกอยู่ในจุดที่ อ่า อ่า เหมือนกับการตื่นนะคะ ก็เหมือนคุณต้องรู้การที่คุณเป็น The Magician คุณจะรู้นะคะว่าสิ่งที่ <coughs> สิ่งใดที่คุณจะมอบให้ใคร คนคนนั้นก็ต้องเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณจะมอบให้ด้วย การ balance พลังงานของคุณนะคะ มัน <coughs> คุณจะใช้ความรู้สึกสิ่งเดียวไม่ได้ คุณจะต้องประสบความสำเร็จด้วย มันพลังงานของคุณชาวเรนดอมในครั้งนี้นะ คุณจะตื่นรู้ทางความคิดทางจิตวิญญาณของคุณนะคะว่า มันคุณจะ ให้เพียงสิ่งเดียวไม่ได้ คุณจะต้องได้การตอบรับ การกลับมาตอบกลับมาเป็นทรัพย์สินเงินทอง เพราะชีวิตครอบครัวของคุณ คนที่คุณต้องเลี้ยงดู ตัวคุณเองก็ต้องใช้จ่าย ซึ่งทรัพย์สินเงินทองมันเป็นสิ่งที่คุณคู่ควร คุณบอกว่า งานที่คุณจะทำสำเร็จสิ่งใดก็ได้ แต่มันต้องเป็นธุรกิจเป็นการเงินตอบกลับมาสู่คุณด้วยนะคะไพ่สิบเหรียญ เพราะสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่จะมาเลี้ยง จะมายังชีพคุณกับครอบครัวกับผู้คนที่คุณต้องดูแลนะคะ คุณจะเป็นพลังงานของการเป็นผู้นำทางการ ดูแลผู้คนที่อยู่รอบๆตัวคุณมากมายนะคะ ต่อจากนี้พลังงานของคุณต้อง balance คุณบอกว่าคุณจะต้อง balance พลังงานของคุณ เป็นสิ่งที่ต้องรู้ รู้รอบ ตอบโจทย์ชีวิตของคุณเองนะคะ The Star มันถึงเวลาที่คุณจะต้องฉายแสงสิ่งใดก็ได้ คุณจะ balance พลังงานของคุณเนี่ย The Star การ balance พลังงานของคุณ จากดินสู่ดาว จากดินสู่ดาว มันสิ่งใหม่ จะเป็นคนใหม่ คุณจะมีชื่อเสียง เฉิดฉายไฉไลผู้คนจะยอมรับในตัวตนของคุณ ผู้คนจะมองเห็นสิ่งที่คุณเป็นนะคะ ต่อจากนี้นะคะ คุณจะโคตรอันตรายแค่ไหนในสายตาของศัตรูคู่อริของคุณนะคะ พลังงานของคุณเนี่ยคู่อริมองคุณว่าคุณเป็นคน เป็นชาวแสง คุณเปิดตัวคุณนะคะ ต่อจากนี้คุณไม่ได้อยู่ในโหมดที่จะเงียบ ไม่เปิดเผยตัวตน คุณเปิดเผย คุณเปิดหน้า ใครจะสู้ ใครจะท้ารบกับคุณก็ได้นะคะ คุณ คุณรู้ว่าคุณรักในตัวเองได้ รักในผู้อื่นได้ คุณรักในการงานอาชีพ คุณจะเรียนรู้สิ่งใด คุณพร้อมจะเป็นผู้นำในศาสตร์ ในสิ่งที่คุณเรียนรู้ สิ่งที่คุณเป็นอยู่ในตอนนี้นะคะ มาดูซิว่าคุณโคตรจะอันตรายแค่ไหนใน ในสายตาของศัตรูคู่อริของคุณนะคะ อันตรายธรรมดาไม่ได้นะคะ ต้องโคตรอันตรายนะคะ <laughs> เราบางครั้งไม่ต้องอ่าไปใช้ปืนผ่าหน้าไม้ใช้ดาบใช้อะไรไปทิ่มแทงนะคะ บางครั้งการที่เราประสบความสำเร็จนี่แหละจะทำให้ศัตรูคู่อริของคุณนี่แหละ เป็นความสำเร็จของคุณจะตบหน้าของเขาเหล่านั้นให้ซ้ำๆหลายครั้งให้เขาหน้าหน้าชาจนเหน็บเป็นอะไรนะ เจ็บเป็นเหน็บกินไปเลยนะคะ <laughs> ความสำเร็จบางครั้งก็นี่เลยค่ะ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ความรุนแรงนะคะ มาดูซิคุณโคตรอันตรายแค่ไหนในสายตาของศัตรูคู่อริของคุณนะคะ สามไม้เท้า สามไม้เท้า คุณมีไฟอ่ะ คุณมีไฟมากมาย The Tower คุณพร้อมจะเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งใหม่ เป็นคนใหม่ตลอดเวลานะคะ พลังงานของคุณ คุณใช้พลังงานของความคิดทางจิตวิญญาณ การลงมือทำ กล้าคิด กล้าลงมือทำนะคะ เนี่ย สาม สามดาบ เนี่ยอันนี้ทำไมมันกลับหัว เราก็อ่านกลับหัวนะคะ <laughs> มันกลับหัว คุณบอกก็ก็อันตรายของเขาที่เขามองคุณว่าคุณ อ่า ความเจ็บปวด ความทุกข์ยากไม่สามารถจะกำกลายคุณได้อีกแล้วนะคะ อ่า สิ่งที่คุณพบเจอใครจะมาว่าร้ายกล่าวร้ายคุณ คุณจะมองเป็นเข้าใจนะคะ เข้าใจว่าคนทุกคนก็มี สภาพของคนเราเติบโตมาต่างกันนะ คุณก็จะเข้าใจผู้คนมากขึ้นนะ คุณความสามารถของคุณในการรับรู้ว่าคนเราเติบโตมาต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน คนเราพบเจอถูกกระทำแตกต่างกันนะคะ ใครความเจ็บปวด ตัวคุณอาจจะเจอสิ่งใดที่ มามากมายนะคะ แต่สิ่งเหล่านั้นมันจะเป็นเพียงแค่อดีตที่คุณจะรู้ว่าคุณจะขอบคุณ ขอบคุณอดีตที่เคยที่เจ็บปวดที่ผ่านมาสำหรับคุณต่อจากนี้นะคะ ที่ศัตรูรู้ว่าคุณพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง พร้อมเป็นคนใหม่ ความเจ็บปวดที่ผ่านมา มันเป็นเพียงบททดสอบเท่านั้นเองในสายตาของคุณต่อจากนี้นะคะ King of Cups คุณเป็นนักรักผู้ยิ่งใหญ่นะคะ ระดับ King of Cups นี่ <coughs> คุณมีความเมตตาอยู่ในตัวของคุณมากมายนะคะ คุณเป็นแสงของคุณ คุณนิ่งสงบ สยบความเคลื่อนไหว คุณเป็นลูกรักแห่งจักรวาล มันเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดมาแล้วนะคะ ความรักความเมตตา การที่คุณเห็นคุณค่า คุณมีพลังแห่งพลังแห่งศาสตร์ แห่งครูบาอาจารย์นะคะ พลังงานของคุณ คุณเป็นได้ The Wheel of Fortune มันเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดมาเพื่อคุณนะคะ ต่อจากนี้ศัตรูมองว่า มันเป็นสิ่งที่ เขากลัวว่าคุณ คุณเติบโต คุณรักตัวเองได้ คุณจูนกับจักรวาลได้ พลังงานของ King of Cups พลังงานแห่ง The Wheel of Fortune คุณเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ คุณเห็นคุณค่า คุณรับรู้ว่าคนเราเติบโตมาจากธรรมชาติ และคุณก็เป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติแล้วค่ะ ต่อจากนี้ คุณรู้ว่าคนดินน้ำลมไฟทุกสิ่งทุกอย่างก่อกำเนิดคุณมา คุณเห็นคุณค่าแห่งจักรวาล คุณเห็นคุณค่าในความบริสุทธิ์ คุณงามความดีนะคะ ก่อกำเนิดที่มนุษย์เราทำลายล้างธรรมชาติอยู่ทุกวันนี้ คุณรับรู้ว่าถึงเวลาที่ผู้คนจะต้องได้ตื่นรู้ ผู้คนศัตรูหมู่มารมองเห็นว่าคุณไปไกลกว่าที่เขาคิด สิ่งที่เขาเห็น เกิดการเปลี่ยนแปลงในตัวตนของคุณนะคะ The Tower ศัตรูหมู่มาร คุณโคตรอันตรายแค่ไหน เขามองว่ามันคุณมีไฟ คุณพร้อมที่จะฉายแสง คุณพร้อมจะเป็นผู้นำ คุณทำสิ่งใดคุณรอได้ คุณรอคอยเป็น ศัตรูหมู่มารจะได้ต้องได้เห็นการเป็นตัวตนคนใหม่เขาเหล่านั้น ศัตรูมองเห็นว่าคุณจะเป็นตัวใหม่ คนใหม่ คุณไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง พลังงานของคุณเปลี่ยน คนที่ไม่ชอบคุณก็เห็นแล้วนะ ก็พลังงานของคุณเปลี่ยนอย่างสิ้นเชิง สามดาบมันกลับหัว ความทุกข์ร้อน การถูกกระทบกระเทียบ การทิ่มแทง ถูกทิ่มแทง จากใครทั้งวาจา ทั้งกายใจ สิ่งใดก็แล้วแต่ไม่สามารถจะกล้ำกลายคุณได้ คุณเข้มแข็ง คุณเห็นคุณค่าในตัวตน คุณรับรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ความทุกข์ยากล้วนดีทั้งสิ้น ทำให้คุณได้เกิดการตื่นรู้ เกิดการ รู้ทั้งกายทั้งใจเนี่ย ความคิดของคุณมัน มันจูนเหมือนคุณ ความรู้สึกความคิดของคุณเป็นหนึ่งเดียว ตัวตนของคุณเป็นความสุขสงบ คุณพร้อมจะเป็นพ่อพระพ่อของแผ่นดินเป็นการให้ การระลึกรู้ว่าคุณเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลแห่งโลกใบนี้ พลังงานของคุณเกิดสิ่งนี้ขึ้นมาที่ทำให้คุณอันตรายแค่ไหนในศัตรู เนี่ยศัตรูมองคุณอย่างนี้แล้วแล้วคุณจะอันตรายแค่ไหนคะในสายตาของศัตรูคะต่อจากนี้ คุณเปลี่ยนเป็นสิ่งที่เขาบอกว่าเขาไม่สามารถเข้าถึงคุณได้แล้วนะคะ ต่อจากนี้ คุณไปไกลกว่าเขามากมาย คุณอยู่สูง คุณอยู่เหนือเขาแล้วคุณไปสัมผัสแตะกับ The Wheel of Fortune คุณเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลนะคะ คุณศรัทธาในการใช้ชีวิตแห่งความสุขสงบ คุณเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติโดยปราศจากการรู้สึกเจ็บปวดกับการถูกกระทำจากผู้คนจากศัตรูของคุณแล้วนะคะ ตอนนี้สิ่งที่เขาเห็นนะคะ บอกว่าคุณแปลกแยกไปจากเขาโดยสิ้นเชิงแล้ว เรามาดูซิคุณโคตรอันตรายแค่ไหนคะ มาถามไพ่ให้ไพ่บอกชาวแรนดอมในครั้งนี้อีกครั้งนะคะ ว่าคุณโคตรอันตรายแค่ไหนคะ ในสายตาศัตรูคู่อริของคุณนะคะ เนี่ยความสำเร็จของคุณยิ่งด้วยหกไม้ หกไม้เท้า เห็นนะคะ The Tower คุณอาจจะเป็นคนราศีพิจิกได้ด้วยนะคะ The Wheel of Fortune เนี่ยนะคะ The Wheel of Fortune เนี่ยนะคะ โอ้ The Wheel of Fortune คุณอาจจะเป็นคนปันพฤหัสได้ด้วยนะคะ ดินน้ำลมไฟ โทษนะคะ โอ้ย ลมลมนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะโอ้ คุณโคตรอันตรายแค่ไหนในสายตาศัตรูให้ไพ่มาบอกคุณ อ่ามาบอกให้ เอฟ ซี ได้รู้นะคะ คุณอันตรายแค่ไหนในสายตาของศัตรูคู่อริของคุณนะคะ โอ้เก้าเหรียญ เก้าเหรียญ ห้าถ้วย ห้าถ้วย อืม คุณน่ากลัวแค่ไหนในสายตาของศัตรู คุณโคตรอันตรายแค่ไหนคะ เพราะความสำเร็จของคุณนี่แหละ ไพ่หกไม้เท้า ความสำเร็จของคุณ สิ่งที่ทำให้เขา ศัตรูของมารของคุณใจสลายนะคะ เพราะคุณประสบความสำเร็จ คุณมีชื่อเสียง คุณโด่งดัง คน แสงจะมาจ้องอยู่ที่คุณนะคะ ต่อจากนี้คุณทำสิ่งใดจะ เกิดการมองเห็น เกิดการชื่นชม การเกิน เกิดการยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นหนึ่ง สิ่งที่คุณเป็น สิ่งที่คุณมีตัวตนของคุณนะคะ เกิดการยอมรับในตัวตนของคุณ ความทุกข์ยาก เก้าไม้ สี่ ดาบ สี่ดาบ จะมาเป็น เก้าเหรียญ เพราะคุณรู้ว่าตัวคุณมีคุณค่ามากมายนะคะ เก้า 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 เก้าไม้นี่ไปเป็นเพียงบททดสอบทุกสิ่งที่เขา ศัตรูหมู่มารมองว่าคุณโคตรอันตราย ในสายตาของศัตรูคู่อริ เพราะคุณ สิ่งทุกข์ยากความทุกข์ยากความไม่ได้อย่างใจสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถมากล้ำกลายคุณได้ ห้าถ้วยทุกสิ่งทุกอย่าง คุณมอง ข้ามผ่านแล้วนะคะ คุณรู้ว่า มันเป็นบททดสอบคุณทั้งนั้นทั้งสิ้นทุกสิ่ง ที่เข้ามากระทบกระเทือน ผู้คนความทุกข์ยาก สิ่งใดที่ไม่ได้อย่างใจ สิ่งที่ถูกไม่เห็นคุณค่าสิ่งใดก็แล้วแต่สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ ไม่สามารถจะ ใครจะมาพูดนินทาว่าร้ายว่าคุณ ไม่คู่ควรกับสิ่งใดก็แล้วแต่คุณ ไม่เหมาะสม คุณไม่ใช่ สิ่งที่ เป็นห้าถ้วยนี่หมายถึงว่า มันเป็นความรู้สึกของคนที่จะมาใส่ร้ายคุณสิ่งใดก็แล้วแต่นะคะ ต่อจากนี้ศัตรูหมู่มารที่จะมา มาบลับคุณมา ลดคุณค่าสิ่งใดของคุณนี่เป็นไม่ไม่กระเทือนคุณแล้วนะคะ เพราะเป็นเก้าเหรียญคุณสดใส คุณร่าเริง คุณมีทั้งเก้าเหรียญ คุณมีทั้งสิบเหรียญ คุณมีเก้าถ้วย เก้าไม้ไม่สามารถจะกล้ำกลายคุณได้ คุณมีเก้าเหรียญเก้าถ้วย อ่า เป็นพลังงานแห่งความสดใส ความร่าเริง การเป็นผู้ให้ของคุณ ก่อกำเนิดตัวคุณเป็นสิ่งใหม่ เป็นคนใหม่โดยสิ้นเชิง คุณหลุดพ้นจากความเจ็บปวด จากการถูกบูลลี่ สิ่งใดก็แล้วแต่การไม่เห็นคุณค่า ศัตรูหมู่มารรู้ว่าคุณเป็นคนใหม่ ความสำเร็จของคุณ ความนิ่ง ความสงบ พลังงานแห่งความสุขสว่างในตัวคุณ คุณเป็นระดับคิงแล้วนะคะ คุณเป็นคิง คุณวิวจูน คุณเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลแล้วนะคะ พลังงานของคุณที่พวกศัตรูหมู่มาร อ่า มองว่าความอันตรายของคุณนี่เพราะคุณเป็นสิ่งใหม่หมดเลยนะคะ พลังงานของความเป็นสิ่งใหม่ มันความสำเร็จของคุณนี่ทำให้เขาใจสลาย ความศัตรูหมู่มาร คู่อริของคุณ คู่แข่งของคุณก็ได้ คนที่เขาตั้งตัวเป็นศัตรูคู่แข่งกับคุณนี่แหละ คุณอาจจะไม่ได้มองว่าเขาเป็นคู่แข่งแล้ว คุณมองว่าเขาก็เป็นคนเหมือนคุณนี่แหละ เพียงแต่เขาไม่ได้เติบโต เขาจิตใจของเขาหม่นหมอง ทำให้เขาเหล่านั้นมาตั้งตัวเป็นศัตรูคู่อริกับคุณ ทั้งที่คุณก็ไม่ได้คิดจะเป็นศัตรูคู่อริกับเขาเหล่านั้น คุณไม่ได้คิดจะแข่งขันสิ่งใดกับเขา คุณแข่งขันกับตัวเองนะคะ ชาว <laughs> แรนดอมในครั้งนี้นะคะ คุณบอกว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ทุกวันนี้ คุณแข่งกับภายในของคุณ คุณตื่นรู้ทางภายในของคุณ คุณไม่ได้ไปแข่งกับผู้ใดนะคะ พลังงานของคุณเป็นคนที่ระลึกรู้เห็นคุณค่า คุณศรัทธาในตัวตนของคุณ ทำให้เป็นความรู้สึกของคนที่ตั้งตัวเป็นศัตรูกับคุณเนี่ยทำมองว่าคุณโคตรอันตรายเหลือเกิน ว่าคุณหลุดพ้นนะ คุณหลุดพ้น การหลุดพ้นของคุณนี่แหละ ทำให้เขาทุกข์ เขาร้อนเหลือเกินนะคะ อ่ะ เขามองว่าคุณไร้กาจ ที่คุณนิ่ง คุณสงบ คุณเยือกเย็น คุณประสบความสำเร็จ คุณทำสิ่งใด คุณเป็นคนใหม่ สิ่งใหม่นี่ได้ทำให้มาตอกย้ำนะคะ ทำให้เขาเจ็บปวด มองว่าคุณอันตราย คุณเป็นคนอันตรายในสายตาของเขานะคะ ความสำเร็จ ความสงบเยือกเย็น การพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง คุณรู้ว่าทุกสุขเป็นธรรมดาของคุณนี่แหละ ทำให้เขาเหล่านี้ ศัตรูคู่อริของคุณ มองว่าคุณเป็นคนอันตรายในสายตาของเขา ทำให้เขาเจ็บปวด เขารู้สึกทุกข์ยากเหลือเกินนะคะ ตอนนี้นะคะ ความรู้สึกของเขาเหล่านั้น เรามาถามคุณเพิ่มว่า เดี๋ยวมาถามสำรับนี้นะคะ สิ่งใดที่คุณควรรู้เพิ่มเติมนะคะ สิ่งใดที่คุณควรรู้เพิ่มเติมกับศัตรูหมู่มาร ศัตรูคู่อริของคุณนะคะ สิ่งใดที่คุณควรรู้เพิ่มเติม สิ่งใดที่คุณจะช่วยเขาเหล่านั้นนะคะ คุณจะแนะนำเขาเหล่านั้นได้ สิ่งใดที่คุณจะช่วยให้เขาหลุดพ้นได้นะคะ ชาวแรนดอมในครั้งนี้ คุณจะทำสิ่งใดให้เขาหลุดพ้นจากการที่เขาตั้งตัวเป็นศัตรูคู่อริกับคุณ สิ่งใดที่คุณจะบอกกล่าวเขาได้ สิ่งใดที่คุณจะ <laughs> เปลี่ยนพลังงานของเขาได้นะคะ ต่อจากนี้นะคะ ความเมตตานะคะ ความรักที่คุณจะเปลี่ยน คุณต้องรักในตัวตน การเป็นผู้ให้ คุณต้อง เป็นความรักอะ สิบถ้วย ความรักเท่านั้นนะคะ ที่จะ ความเมตตา ความรัก การเห็นคุณค่าในตัวเขาเหล่านั้น ว่าคนเราก็เกิดมาจากต่างถิ่นต่างที่ การถูกกระทำ ในวัยเยาว์ ในวัยเด็ก ในวัยโต การเกิดมามีครอบครัวก็อาจจะไม่สมหวังสิ่งใดก็ได้ คุณต้อง อ่า ใช้ความเมตตากรุณานำนะคะ ต่อจากนี้นะคะ ศัตรูคู่อริของคุณ จะได้สิ่งที่คุณจะช่วยเหลือเขาได้นะคะ เดี๋ยวฟู ปล่อยให้เขาเป็นอิสระ จากพันธนาการ คุณไม่โกรธตอบ ไม่เกลียด ไม่โกรธเขานะคะ ให้เขาเป็นอิสระทาง คุณจะเป็นอิสระทางความคิดทางจิตวิญญาณของคุณนะคะ คุณจะไม่ยึดติดนะคะ ว่าใครจะจ้องเป็นศัตรูคู่อริสิ่งใดกับคุณ คุณจะปล่อยวางได้ ความ คุณจะเป็นพลังงานของคนที่เป็นเด็กน้อยมากขึ้น ความสดใสของคุณนี่แหละ คุณจะทำให้เขาเหล่านั้นได้เห็น เขาจะได้เปลี่ยนแปลงตาม เปลี่ยนแปลงตัวตนเขาเหมือนที่คุณเป็นพลังงาน พลังงานบวกของคุณนะคะ The Fool พลังงานของเด็กน้อย พลังสดใสร่าเริง ทำให้เขาใจของเขาเปลี่ยนได้ ตัวตนเขาจะเปลี่ยนเมื่อคุณเปลี่ยนนะคะ <laughs> พลังงานของศัตรู ของคุณจะเปลี่ยนเมื่อคุณเปลี่ยนนะคะ เนี่ย Justice Justice มันกลับหัว บางครั้งเราก็ไม่สามารถ จะช่วยเหลือ ให้ความช่วยเหลือ ให้ความยุติธรรมกับคนที่ใจเขาปิดนะคะ บางครั้งคนเราก็จิตใจเขาปิด ความเกลียดชัง เขาตั้งเป้าเป็นศัตรูคุณ ก็ใจเขาปิดแล้วแหละ คนเราการที่เราจะตั้งเป้าเป็นศัตรูกับใครนี่ บางครั้งก็เพราะเกิดจากจิตใจภายในของเขานะ เขาปิด เขาไม่ เขามองว่าคุณเป็นคู่แข่งกับเขา Justice กลับหัว คุณจะให้ โค้ชอาจจะไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณทำให้เขาด้วยซ้ำนะคะ ไพ่ Eight of Cups Eight of Cups หนึ่งถ้วย ความรักจริงๆด้วยนะคะ ความเมตตาเท่านั้นนะคะ ที่จะมาเปลี่ยน คนจะเปลี่ยนแปลงใครได้เขาต้องการต้องก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองนะไพ่ Justice ออกมาบอกว่า การที่ใครจะเปลี่ยนแปลง คุณไม่สามารถเปลี่ยนใครได้ ถ้าเขาไม่ต้องการจะเปลี่ยนนะคะ เป็นสัจธรรมที่คุณต้องรู้นะคะ ชาว แรนดอมในครั้งนี้ คุณจะเปลี่ยนแปลงใครไม่ได้ เมื่อเขาคนนั้นไม่เปลี่ยน เขาจะต้องเปลี่ยนด้วยตัวของเขาเองนะคะไพ่ Temperance เนี่ยปีกของคุณมันเป็นสิ่งที่สะอาดสุขสว่าง เป็นความรักความเมตตาของคุณมากมาย ไพ่ Temperance นะคะ Temperance คุณอาจจะเกิดราศีธนูได้ คุณอาจราศีกันได้นะคะ Justice Justice ราศีกัน ขอโทษนะคะ Justice ไม่ใช่นะคะ Justice ราศีตุลนะคะ The Fool The Fool ราศีกันได้เช่นกันนะคะ The The Fool โอ้พลังงานของคุณนี่ คุณมีจิตเมตตากรุณามากมายนะคะศัตรูหมู่มารแต่คุณต้องรับรู้ว่าคนเราจะเปลี่ยน เขาจะเปลี่ยน คุณไม่สามารถเปลี่ยนเขาได้นะคะศัตรูคู่อริของคุณ คุณไม่สามารถเปลี่ยนเขาได้ คุณได้แต่รัก คุณได้แต่เมตตา คุณได้แต่มอบส่งมอบพลังงานดีๆให้เขาเท่านั้นนะคะ คุณอย่าได้ทุกข์ร้อน เพราะการที่คุณโออันตราย เพราะความสำเร็จความสุขสงบแห่งกายใจของเขานี่แหละของคุณนี่แหละทำให้เขา ศัตรูของคุณทุกข์ร้อนมากมายนะคะ ตอนนี้ ทำให้ แต่ ความเมตตาของคุณก็ยังส่อง ความสุขของคุณยังเป็นแสงที่มันจำเป็นต่อผู้คนที่ ไม่ได้ ตั้งเป้าเป็นศัตรูคู่อริกับคุณ คุณ เป็นสิ่งที่เกิดมาเพื่อ เป็นความรักความเมตตาของคุณที่เห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณเป็นสิ่งที่คุณมีในสิ่งที่คุณเป็นนะคะ ตัวตนของคุณต่อจากนี้นะคะ คุณเป็นพลังงานที่ดี คุณเป็นพลังงานที่ ผู้คนจะซึมซับได้ คุณผู้คนจะที่เปิดใจนะคะ ก็จะซึมซับพลังงานบวก พลังงานแห่งความเมตตา พลังงานแห่งความรักไร้เงื่อนไขของคุณ เอกอบครับความรักที่ล้นของคุณจะ เผื่อแผ่ให้ทุกสรรพสิ่งที่อยู่รอบๆตัวคุณ มีดอกบัวล้อมและมีนก พร้อมที่จะ รับพลังงานบวก พลังงานแห่งรักไร้เงื่อนไขของคุณนะคะ ชาวแรนดอมในครั้งนี้ พลังงานแห่งความบริสุทธิ์ของคุณที่ศัตรู ความอันตรายของคุณเนี่ย มันเกิดจากคุณเป็น ชาวแสงที่เป็น ครูทางจิตวิญญาณ การเกิดการตื่นรู้ การรักไร้เงื่อนไข คุณสร้างตัวตน คุณประสบความสำเร็จที่ทำให้ ศัตรูคู่อริของคุณมองว่าคุณอันตรายเหลือเกินนะ อันตรายทางจิตใจนะคะ คุณเป็นศัตรูหัวใจ <laughs> ถ้ามองแล้วคุณเป็นศัตรูหัวใจของเขานะคะ ศัตรูคู่อริของคุณปวดใจ เขาบอกว่าเขาทำอะไรคุณไม่ได้ ความทุกข์ความยาก คุณเป็นคนใหม่โดยสิ้นเชิงนะคะ คนเหล่านั้นยังติดลมในทางความคิดเราต้อง มอบความรักความปรารถนาดีให้เขานะคะ เพื่อให้เขาได้หลุดพ้นนะคะ ชาวแรนดอมในครั้งนี้ให้คุณได้เป็นสิ่งที่ ให้คุณเติบโต ให้คุณได้รู้ว่าคุณคือ เป็นสิ่งที่ดี คุณเป็นของฝันของโลกใบนี้ คุณเป็นของฝันของตัวคุณเองนะคะ ชาวแรนดอมในครั้งนี้ สำหรับคลิปนี้โค้ชนัทขอให้คุณรู้ว่า ความสำเร็จของคุณนี่แหละ ความสุข ของคุณ มีประโยชน์กับผู้คนมากมายนะ คุณอย่าไป ครุ่นคิดถึงคนที่ตั้งตัวเป็นศัตรูกับคุณนะคะ ว่าคุณเป็น ต้นแบบที่ดีให้ผู้คนที่ ต้องการคุณนะคะ สำหรับคลิปนี้โค้ชนัทก็ขออวยพรให้ ชาวเรนดอมในครั้งนี้มีแต่ความสุขความเจริญ มีแต่ความสุขในหน้าที่การงานคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ เป็นความสุขที่ยั่งยืนของตัวคุณ ขอให้คุณเป็นพลังงานแห่งครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้คุณสื่อกับ พลังงานจักรวาล ให้คุณเป็นสิ่งใหม่ ให้คุณเป็นความสุข มีพลังงานของเด็กน้อย ที่ทำให้คุณสดใสร่าเริงได้ตลอดเวลา ทุกข์ก็รู้สุขก็รู้ของคุณนี่แหละ ทำให้คุณ ได้เห็นคุณค่า ในทุกสรรพสิ่ง คุณจะเห็นคุณค่าในธรรมชาติ ในพลังงานแห่งครูบาอาจารย์ ในพลังงานแห่ง การเกิดมาเพื่อเป็นที่รักของคุณนี่แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ